รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
อมรินทร์ทีวี
ไทยเบฟเวอเรจจำกัดมหาชน ใหม่โลชั่นมิสทีนไวท์สปาฟักข้าว ผิวกระจ่างใสชัดมาก สวัสดีค่ะคุณผู้ชม กลับมาพบกับรายการว้าวแหวนกันอีกแล้วนะคะ ในเวลาดีๆ 14:10 น.ทางช่องอมรินทร์ทีวี HD ช่อง 34 เวลาบ่ายๆแบบนี้ท่ามกลางเมืองที่วุ่นวาย หลายคนคงโหยหาคิดถึงธรรมชาติ เสียงน้ำ ความเขียวขจี หามุมที่เงียบสงบ เหมือนได้หลุดออกจากบรรยากาศของสังคมเมืองแบบเดิมๆ ซึ่งวันนี้แหวนก็จะพาคุณผู้ชมมารู้จักกับ Plantnery Green Café คาเฟ่ที่มาในคอนเซปต์สวนป่าในเมือง ที่ไม่เพียงแค่ให้ความชุ่มชื่น ด้วยความเขียวขจีของต้นไม้ เพื่อ relax ร่างกายและจิตใจ แต่ยังมีพันไม้หายากนานาชนิด และยังพร้อมให้ความรู้เรื่องพันไม้แก่แขกผู้มาเยือนทุกท่านอีกด้วย คาเฟ่แห่งนี้จะว้าวขนาดไหน ตามแหวนไปพบกับเจ้าของร้านกันเลยค่ะ
สวัสดี
อ้าวสวัสดีครับผม
ค่ะ สวัสดี
<laughs>
คุณเหลิมนะขออนุญาตเรียกคุณเหลิมแล้วกันนะคะเจ้าของร้าน Plantnery Green Café แห่งนี้ค่ะ
ได้ครับได้ครับคุณแม่ ครับ ครับ
ต้องบอกเลยว่าร้านนี้นี่คือติดอันดับว่าเป็นร้านที่สวนที่สวยที่สุดในประเทศไทยด้วย
โอ้โหครับ
ของนิตยสารบ้านและสวนนะคะ ของจริงสวยกว่าในภาพและวิดีโอที่เคยเห็นนะคะ
ครับ
อาจจะเพราะต้นไม้โตขึ้นด้วยไหมเอ่ยตอนนี้เปิดมา
ใช่ครับเพราะตอนนั้นที่ บ้านและสวนมาถ่ายทำลง magazine เนี่ยตอนนั้นเนี่ยน่าจะใหม่ๆอยู่
ใหม่ๆเลย
ครับผมนะฮะต้นไม้เรายังไม่โตขนาดเนี้ยผ่านมาแล้วได้สัก2
อ๋อ
ปีนี่ก็ มันก็โตนะฮะ
มันโตขึ้นใช่ไหมแปลว่าคาเฟ่นี่เปิดมาได้2ปีแค่2ปีเท่านั้นแต่บอกเลยว่าฮอตฮิตมากแล้วอยากจะทราบว่าคุณเหลิมเนี่ยทำไมถึงคิดอยากจะมาเปิดร้านเอ่ยแล้วทำไมถึงต้องเป็นคอนเซปต์แนวแบบป่าในใจกลางเมืองคะ
2 ปีแล้วครับ ตอนแรกเนี่ยผมกับภรรยาเราก็เป็นคนที่เราชอบ ไปเที่ยวป่าไปเที่ยวธรรมชาติพวกเนี้ย
อืม ค่ะ
แล้วพอเราไปคาเฟ่ที่อยากจะมีพวกแบบป่าเป็นธรรมชาติแบบเนี้ยเราต้องไปไกลอ่ะเราต้องไปถึงเมืองกาญต้องไปเขาใหญ่ใช่ไหมฮะ
อา โอ้ใช่ใช่ค่ะ
ก็เลยคิดกันว่าเอ๊ะถ้าในกรุงเทพเนี่ยมีสวนที่เป็นคาเฟ่สวยๆแบบนี้ธรรมชาติแบบนี้เนี่ย
ค่ะ
บ้างมันก็คงจะดีเพราะมันก็จะทำให้ผู้คนที่แบบว่าอยู่ในป่าคอนกรีตเนาะ
อา
เขาได้แบบว่า
อืมโอ้โฮป่าคอนกรีต
เขาจะได้มีโอกาสเนี่ยมาได้ใช้ความสุขในช่วงเวลาสั้นๆของเขาในคาเฟ่ในเมืองได้บ้าง
ค่ะ อืม
ทำสวนที่มีคาเฟ่
นี
ด้วยฮะไม่ใช่ทำคาเฟ่ที่มีสวนนะฮะเพราะว่าจากที่ที่เรามีเนี่ย1
่ไม่ใช่คาเฟมีสวน <chuckles>
ไร่นะครับเราแบ่ง200
ค่ะ
วามาเนี่ยเพื่อทำสวนโดยเฉพาะ
โอ้โฮ
นะฮะเพราะเราให้ความสำคัญกับสวนเป็นหลักครับ
อืม อา แล้วนี่คือได้ข่าวว่าพันไม้ที่นี่นี่เป็นพันไม้หายากด้วยใช่ไหมคะ
ครับตอนจัดสวนนะครับเราก็โชคดีที่เราได้ อาจารย์ท่านหนึ่งนะครับท่านมาเป็นที่ปรึกษาให้เราไปหลายจังหวัดเพื่อที่จะคัดสรรต้นไม้
ค่ะ โอ้ ไป sourcing หาต้นไม้เองเลยบอกว่าต้องรักต้นไม้มากจริงๆ
ใช่ครับ ใช่ครับในรูปทรง ครับต้องดูในรูปทรงที่เราต้องการต้องเลือก
อ่า
ชนิดต้นไม้ซึ่งเราคิดว่ามันเป็นส่วนใหญ่เป็นไม้มงคล
ค่ะ อันนี้นี่คือเป็นต้นไม้หายากที่คัดสรรมาจากทั่วทุกภูมิภาคในประเทศไทยเลยจัดมารวบรวมไว้ในสวนแห่งนี้เพราะฉะนั้นต้นไม้หลายๆต้นที่เราเห็นที่นี่เนี่ยก็คือจะไม่เห็นที่อื่นคือหาเจอได้ยากนะคะอยากจะให้ยกตัวอย่างสักหน่อยได้ไหมเอ่ยว่ามีต้นอะไรบ้างที่แบบหายากในที่นี้คะหรือโซนนี้หรือโซน
เคยได้ยินต้นพิลังกาสาไหมครับ
ฮะต้นพิลังกษา
ก็ไม่ค่อยได้ยินนะฮะอันนี้
ต้นพิลังกษาไม่คุ้นหูเลยค่ะ
ครับอันนี้ก็ ใช่ครับอันนี้ก็จะเป็นต้นไม้หายาก
ค่ะ อ๋อ
นะครับมันมีสรรพคุณทางยานะฮะอันนี้ถ้าที่อื่นก็คงหาไม่มีเราก็ภรรยาเขาไปหามานะครับหรืออย่างต้นเนี้ยต้นกระดิ่งนางฟ้านะครับ
ค่ะ อืม อุ้ยชื่อน่ารักมาก
ครับต้นกระดิ่งนางฟ้าช่วงนี้กำลังออกดอกอันนี้ก็เป็นไม้มงคลนะฮะ
ผู้หญิงนางฟ้า อ๋อ
เวลาเขาออกดอกเนี่ยคุณแหวนสังเกตดูนะฮะจะเป็นเหมือนกระดิ่งนะฮะที่ดอกสีขาวชมพูครับมันจะเป็นเหมือนกระดิ่งนะฮะแล้วพวกนี้เนี่ยก็คือมีความเชื่อกันว่าเมื่อไหร่ลมพัดใช่ไหมฮะแล้วก็ไอ้ดอกกระดิ่งนางฟ้าเนี่ยสั่นมันก็เหมือนกวักโชคกวักลาภมาให้กับคนปลูกนะฮะ
อุ้ยเออจริงด้วย โอ้ อุ๊ยตายแล้ว ดีจังเลยอ่ะมีความแบบนำโชคลาภมาด้วยและอย่างต้นนี้คือต้นอะไรเอ่ยที่เป็นใบๆห้อยลงมาตรงนี้
ครับ ครับผม สบายนางครับสบายนางต้นสบายนางนี่เราจะมีเยอะ
สบายนาง สวยอ่ะใช่จะเห็นตามมุมต่างๆ
พวกนี้มันจะแสดงถึงความชุ่มชื่นของพื้นที่ที่มันอยู่
อ๋อ
คือถ้าสมมุติว่ามันไม่ชุ่มชื้นพอนะฮะพวกนี้มันจะไม่ยาวถ้าสังเกตดูเนี่ยสบายนางนี่จะย้อยยาว
สบายนางยาวอีกนิดนึงก็คือจะถึงพื้นแล้วนะคะเฟิร์นสบายนางโห
ยาวไปหมดครับเป็นเฟิร์นสบายนาง ครับ ครับ ครับผม
คือที่นี่เลยบอกเลยว่า ambience vibe บรรยากาศทุกอย่างมันเหมือนแบบ มันเหมือนอยู่ในป่าจริงๆคือเสียงน้ำตกมีแบบไอน้ำพ่นออกมาตลอดเวลามัน feel เหมือนเดินเข้าไปในป่าดงดิบแล้วมันแบบ มีไอน้ำอ่ะอยู่ในป่า
ใช่เราต้องให้ความชุ่มชื้นให้เหมือนในป่า
อืม
นะครับ ต้นไม้มันถึงจะอย่างเฟิร์นนะฮะอย่างตะไคร่น้ำอะไรนะมันถึงจะงอกงาม
ค่ะ feel เหมือนอย่างนั้นจริงๆอารมณ์เหมือนแบบเหมือนดิฉันไปเดินอยู่กิ่วแม่ปานที่เชียงใหม่อะไรอย่างเงี้ยเป็น feel แบบเหมือนไปในป่าในกิ่วแม่ปานนะคุณผู้ชมแต่นี่คือแบบอยู่ในใจกลางเมืองเลยนะคะแล้วก็อาหารอาเหินก็คือว่ามีเสิร์ฟไม่ต้องไปถึงกิ่วแม่ปาน
<laughs> ได้ครับ ไม่ต้องไปไกล
มีอาหารมีขนมเสิร์ฟมากมายแล้วก็มาสะดวกไม่ต้องบินไปถึงเชียงใหม่ด้วยนะคะ กว่าจะ ได้ขึ้นมาเป็นร้านจากที่เป็นที่ดินราบๆเลยเนี่ยใช้เวลานานไหมคะ
เราใช้เวลาก่อสร้างสวนประมาณ 6 เดือน
โหอุ๊ยเร็วนะเนี่ย
ครับ
แต่ว่าวางแผนมาก่อนนาน
วางแผนมาก่อนก่อนหน้านั้นเราก็จะต้องทำพวกโครงสร้างอาคารอะไรให้เรียบร้อยหมดก่อนนะครับแล้วเราก็จะเหลือพื้นที่สวนซึ่งใช้เวลาที่จะ
อ่า ค่ะ
fulfill เนี่ยประมาณ 6 เดือนแล้วก็พร้อมที่จะเปิดให้บริการพอดี
6 เดือน โอ
นะครับ
้
อย่างสวนแต่ละสวนเนี่ยนะ
มุมนี้สวยมา ก
สวนดูสวนนี้นะครับเดี๋ยวเชิญนั่งกันครับ
โอ้โห ขออนุญาตนั่งเลยนะคะ ชิลมากคุณผู้ชม
นะได้ยินเสียงนกไหมครับ
แค่นั่งตรงนี้เสียงนกนกนี่คือเลี้ยง
ไม่ครับเป็นนกเนี่ยฮะเป็นนกธรรมชาตินะครับมาเองครับมีเสียงนกธรรมชาตินะฮะน้ำตกนะฮะมันฟังแล้วมันฮีลใจเพราะว่ามันเหมือนเราอยู่ในธรรมชาติครับ
มาเอง โอ้โหนกเลยมาเองเลย ค่ะ ฮิวใจใช่แล้วร้านนี้นะคุณผู้ชมคือการจัด seating โต๊ะต่างๆเนี่ยมองไปมุมไหนก็สวยคือเรานั่งจากมุมนี้มองไป จากมุมนู้นจากมุมนู้นคือแบบมองไปแล้วมันเขียวการจัด layout landscape ทุกอย่างคือสวยมาก
สวนนี้จริงๆเนี่ยก็ต้องถือว่าเราโชคดีนะครับเราได้อาจารย์อาจินเกิดพิพัฒน์นะครับซึ่งแกเป็นนักจัดสวนมือดี
ว้า
แกต้องปลีกเวลาช่วงนั้นเนี่ยที่แกทำงานสวนให้กับคุณวิกรมกรมดิษฐ์
ว โอ้ทำสวนที่คุณวิกรม
นะครับ ใช่ครับที่อมตะนครนะครับแล้วก็แกก็ปลีกเวลามาจัดให้เราเพราะว่าเราได้คุยกันแล้วผมบอกอาจารย์บอกว่าอาจารย์ถ้าอาจารย์จัดสวนบางที่คนอื่นอาจจะไม่มีโอกาสได้ไปชื่นชมแต่ถ้ามาจัดคาเฟ่ซึ่งเป็นครั้งแรกที่แกจัดที่คาเฟ่
ว้าว ค่ะ ใช่ได้ดูอยู่คนเดียว ว้าว
นะฮะ พอแก ฟังที่เราพูดอะเนาะแกก็ชื่นชมแล้วก็อยากจะช่วยก็คือถ้าเราได้ทำคาเฟ่สวยๆมีสวนสวยๆคนอื่นก็สามารถซื้อกาแฟแก้วเดียวก็ได้มาชื่นชมสวนได้ทั้งวันนะครับ
ได้มาชื่นชมด้วย โอ้
ก็เลยอาจารย์ก็เลยจัดเต็มที่เลยครับ
อาจารย์เลยยอม โอ้อาจารย์น่ารักมากเลยมาจัดให้ทำให้เรามีบุญได้มาชื่นชมสวนที่อาจารย์จัดนะคะเพราะว่าคือแบบองค์ประกอบ
ครับ ใช่ครับ
landscape ทุกอย่างการเลือกสรรพันไม้ต่างๆนี่คือแบบ
ใช่ครับ
perfect คุณผู้ชม แล้วแหวนถามนิดนึงคือที่บ้านปลูกต้นไม้เยอะเหมือนกันแต่ว่าเวลาย้ายต้นไม้ใหญ่ๆมาเนี่ย
ครับ
มันต้องมีการดันฐานมีการค้ำไม่งั้นนางจะโค่นและอันนี้นี่แบบมีเทคนิคพิเศษอะไรยังไงไหมเอ่ยเพราะว่ามองไปแล้วว่าไม่เห็นมีไม้ค้ำเลย
ครับถ้าเป็นทั่วไปก็จะมีเหล็กค้ำยันของที่นี่เนี่ย
ค่ะ
ทางเราก็คิดถึงเรื่องนี้เหมือนกันแต่เพื่อเคารพธรรมชาตินะฮะเราควรจะให้ต้นไม้เขาอยู่ในรูปทรงของธรรมชาติมากที่สุดแต่ว่าทำยังไงเราถึงจะต้องให้เขามีค้ำยัน เราก็เลยถึงต้องทำระบบรากเทียมนะฮะ
โอ้
ขออนุญาตชี้ให้ดูนิดนึงฮะถ้าอย่างนี้นะครับถ้าสังเกตดูนะครับอันนี้จะเป็นรากเทียมที่เราทำขึ้นมา
ได้เลยค่ะ โอ้ยนี่ของปลอมเหรอคะเนี่ย
ใช่ครับ
โอ้ my god ทำด้วยอะไรเอ่ย
ข้างในจะเป็นเหล็กครับ
โอ้
เราจะทำเป็นเหล็กฝังลงไปในดินนะฮะประมาณเกือบ2 เมตรนะครับ
ค่ะ
ทำรอบต้นเพื่อที่จะให้มันค้ำยันแต่เพื่อให้มันเข้ากับธรรมชาตินะครับมันจะต้องไม่ใช่เส้นตรง
ว้าว อ๋อ
เราก็จะต้องเชื่อมเหล็กให้มันแนวโค้งงอ
ให้มันโค้งไม่ให้มันเป็นทรงเหมือนรากไม้
ครับผม ให้เหมือนรากไม้นะครับ
สุดยอด
และหลังจากนั้นเนี่ย เราก็ต้องดูว่าต้นไม้แต่ละต้นนี้มีเปลือกไม้ยังไงนะครับเราก็จะปั้นแล้วก็พยายามปรับแต่งสีให้เหมือนนี่ผ่านมาสักระยะหนึ่งแล้วเดี๋ยวเราต้องดูแล
โอ้โห
maintenance อีก
นี่แบบ
นะครับ
อันนี้มันเป็นปูปลาสเตอร์หรืออะไรเอ่ยอันนี้
ใช่ครับอันนี้ก็จะเป็นปูนผสมสีนะครับ
นี่คือการใส่ใจในทุก detail ความละเอียดนะให้มันแบบดูเป็นสวนธรรมชาติที่สุดอะ
ครับ ที่นี่ด้วยความที่พันไม้มันเยอะมากนะครับแล้วก็มันเป็นไม้มงคลซึ่งเราสรรหามาเราก็อยากจะให้คนที่ได้ชม สวนเนี่ยได้มีความรู้กลับไปด้วยนะฮะแต่ความที่จะจำชื่อมันหมดได้มันคงยากเราก็เลยทำ
QR code ใช่ค่ะ
ร่วมกับทางคณะวนศาสตร์นะฮะนักศึกษาวนศาสตร์เนี่ยมาทำวิจัยให้ว่าต้นพวกนี้เนี่ยชื่ออะไร วงวานของเขาเป็นยังไงมีประโยชน์อะไรยังไงลูกค้าสามารถสแกน
ว้าว
QR code
อ๋อแล้วก็
นะครับ แล้วก็สามารถไปอ่านไปอะไรได้ศึกษาได้ว่าข้อมูลของเขายังไงบ้าง
ข้อมูลของเขา
ครับผม
ว้าวสุดยอดคือเป็นการเรียนรู้พันไม้ที่หายากไปด้วยในตัวนะคะก็คือจะมีแทบทุกต้นเลยใช่ไหมเอ่ยตรงนี้
ใช่ครับ ใช่ครับ แทบทุกต้นฮะ
นี่แต่ดีจังเลยคือนึกภาพถ้ามันเป็นป้ายตั้งขึ้นมา
ครับ ครับ
ความธรรมชาติมันหายไปอ่ะไม่มีที่ค้ำไม้ไม่ต้องมามีป้ายแบบบรรยายแต่ว่าก็สามารถศึกษาหาข้อมูลได้ด้วยการสแกน QR code
ครับ
แล้วทำแบบเล็กๆนิดเดียว
ใช่ครับ
นี่ต้นประธานนะคะแล้วก็มีการสร้างที่ค้ำที่
ครับ ครับ
ดูไม่ออกเลยว่าเป็นที่ค้ำเพราะว่ามันเหมือนต้นนี้อยู่ที่นี่มาแบบ 40-50 ปี
40-50 ปีใช่ครับ
เพราะว่าไม่มีที่ค้ำอะไรเลยคือที่แรกแบบเข้าใจว่าจะคอนเซ็ปต์เหมือนที่อามันไนเลอร์ที่เขามีต้นไม้โบราณเป็นร้อยปีแต่เขาว่าสร้างอาคารล้อมต้นไม้คือเราต้องสร้างล้อกับต้นไม้ไปแต่นี้ไม่ใช่นะคะนี่คือเพิ่งมาได้2
อืม อืม
ปี
ใช่ครับ
แต่เหมือนอยู่ที่นี่มานานเป็นองค์ประธานของที่นี่ไปแล้ว
<laughs> ใช่ครับครับผม
ว้าวสวยงามมากตายแต่คอนเซปต์นี้ดีมากเลยที่สร้างแบบเป็นรากเทียมมาแต่ราคาก็แรงอยู่
ครับแต่ว่าก็อาจารย์อาจินท่านได้บอกไว้ถ้าเราเคารพธรรมชาตินะครับเราก็ควรจะต้องทำให้เลียนแบบธรรมชาตินะฮะอย่าไปทำจนจากธรรมชาติกลายเป็นซึ่งไม่ใช่ธรรมชาตินะฮะ
ใช่จริงไม่มีไม้ค้ำมันเหมือนไปใส่เฟือกเขาอะ
ใช่ใช่
ดูแล้วดูเขาไม่สบายดูเขาทรมานแล้วเราดูแล้วมันก็แบบดูไม่เหมือนอยู่ในป่า
ใช่ครับ ถ้าในป่าไม่ควรจะมีต้นไม้ใส่เปลือกใช่ไหมฮะใช่ไหมฮะ
ควรใช่ไม่ควรมีต้นไม้ใส่เฟือกอันนี้นี่คือแบบเราแบบเรียกว่าเป็นคำเป็นใส่เฟือกแบบที่ดูไม่ออกว่าใส่นะคะก็คือแบบดูแบบกลืนกับธรรมชาติไปเลยโหแบบชอบมากแล้วมานี่เสียงน้ำตกเสียงนกที่บินมาเองตามธรรมชาตินะคะคุณเหลิมไม่ได้เลี้ยงนะคะ
ครับ ใช่ ต้องครับ ไม่ได้เลี้ยงกระรอกเราไม่ได้เลี้ยง
กระรอกก็ไม่ได้เลี้ยง
มีเต่ามาจากคลอง
คลานมาเองเลย
ครับคลองประปาเนี่ยก็คลานขึ้นมาตรงน้ำตกเรา
ว้า ว
ในนี้เป็นธรรมชาติจนเขารู้สึกว่านี่คือบ้านของเขาหรือเปล่าเขาก็เลยมากันนะ
เหมือนแบบสร้าง ecosystem ขึ้นมาใหม่เลยคือสัตว์ทุกตัวคือหนีมาอยู่ที่นี่เป็นโอเอซิสของเขาเลยทีเดียวนะคะโหต้องบอกเลยว่าว้าวมากๆเลยกับคาเฟ่นี้ที่นอกจากความสวยงามของต้นไม้ที่เราเห็นเนี่ยยังมีอาหารและขนมที่อร่อยมากด้วยงั้นวันนี้มาทั้งทีแล้วต้องขออนุญาตชิมขนมและอาหารรวมทั้งเครื่องดื่มของที่นี่ด้วยได้ไหมคะ
ใช่ครับ ครับ ครับ ยินดีเลยครับ ครับยินดีงั้นเดี๋ยวเราเชิญนะครับ
ได้เลยคะไปกันเลยค่ะ
ครั่บ
เอาละค่ะคุณผู้ชมตอนนี้ก็ถึงเวลาที่เราจะมาชิมอาหารของร้าน Plantnery Green Café กันแล้วนะคะซึ่งทุกคนบอกเลยว่านอกจากร้านจะสวยมากแล้วอาหารและขนมที่นี่ก็อร่อยมากด้วยขออนุญาตชิมไปด้วยนะคะเพราะว่าน่าทานกลิ่นมันโชยมากคุณผู้ชม
ครับถ้า
ค่ะ
อร่อยเนี่ยฮะตอนนี้ที่ลูกค้าชอบกันมากโดยเฉพาะ แขกผู้สูงวัย
อุ้ยแต่ว่ายังไม่สูงวัยเอ้หรือสูงแล้ว
แต่ว่าคุณใหม่ยังไม่ แต่ว่าอันนี้เป็นปลากระพงซอสมะขามนะครับรสชาติจะกลมกล่อมนะครับแล้วก็ปลากระพงเราก็จะสดใหม่เพราะฉะนั้นเนี่ย
ว้า ว สดใหม่ด้วย
ชิมแล้วก็จะรู้สึกว่า
ว้าวเลยใช่ไหมคะโอ้โห
ครับ
นี่โอ้โหปลากระพงชิ้นมันเริ่มเลยมีความ healthy ด้วยนะคะ
ซอสมะขามสูตรของที่ร้านนะครับก็ค่อนข้างจะกลมกล่อมนะครับ
ว้าว นี่อุ้ยเห็นซอสแล้วน้ำลายยืดเมนูของที่ร้านนี่มีเยอะไหมคะ
เมนูของที่ร้านเนี่ยเราก็จะมีพอประมาณเพราะว่าโดยหลักๆแล้วนะครับก็ร้านคาเฟ่เราก็จะมี
จะเป็นขนม
จะเป็นขนมเป็นเครื่องดื่มนะครับ
แต่ว่าก็มีอาหารด้วยสำหรับใครที่หิวนะคะ
ต้องมีครับต้องมีครับ
อร่อยมาก
ครับ
ซอสมะขามนัวจริงๆนัวกำลังดีแล้วก็มีแบบว่าหอมเจียวมีหอมเจียวด้วยอร่อยมากเลย
ครับขอบคุณครับ เราจะมีหอมเจียวนะครับ ครับ
มันกลมกล่อมอ่ะนี่ดีสำหรับใครที่มาแบบนั่งชิลคาเฟ่ที่คุณเหลิมบอกว่าแบบคาเฟ่ไม่ได้มีอาหารหนักเยอะแต่ที่นี่นี่คือก็มีหลายเมนูแล้วก็อร่อยด้วยใครที่กำลังอาจจะควบคุมดูแลหุ่นหรืออยากทาน
ครับ
healthy เนี่ยก็ทานได้นะคะแล้วก็ที่สำคัญคืออร่อยด้วยไม่ใช่ healthy แล้วไม่อร่อย
เมนูต่อไปเนี่ยอันนี้นี่ ก็เป็น signature ของที่ร้านนะครับก็คือสปาเกตตี้คั่วเมือง กว่าเราจะได้ตัวไส้อั่วที่จะเอามาใส่กับทางสปาเกตตี้ของเนี่ยเราต้องเลือกตั้งหลายเจ้าเพราะว่าไส้อั่วเนี่ยมันมีเครื่องเทศผสมถูกไหมฮะสมุนไพรบางที่ก็อาจจะรสชาติไม่ดีอาจแรงไปหน่อยอะไรเงี้ยเราก็คัดมาจนได้เจ้าเนี่ยซึ่งรสชาติก็จะกลมกล่อมเมื่อผัดกับสปาเกตตี้น้ำมันมะกอกอะไรเดี๋ยวลองชิมดูนะครับ
ค่ะ เป็นไส้อั่วแบบต้องสั่งมาจากเชียงใหม่หรืออะไรเงี้ยไม่เอ่ย
ถูกต้องครับต้องเป็นเชียงใหม่เท่านั้นครับ
โอ้ต้องเชียงใหม่เท่านั้น
ครับ
อืม อืม ไส้อั่วอร่อยมาก
ครับจะ อันนี้ก็เป็นรสชาติที่
อร่อยเลยคุณผู้ชมอร่อยมาก
ครับเราคัดสรรแล้วว่าน่าจะถูกปากนะครับเพราะว่าจะไม่มีสมุนไพรเยอะมากเกินไปนะครับไม่นะฮะแล้วก็ไม่มันเกิน
ไม่ใช่ไม่สมุนไพรจ๋าเกิน แล้ววันที่ก็คือแบบใส่เครื่องเทศเยอะเกิน
ครับ ใช่ครับ
มันก็แบบมันก็ฉุนไปนิดนึงอันนี้นี่คือเครื่องเทศกำลังดีแล้วก็ไม่มันแล้วตัวสปาเกตตี้ก็ผัดแบบว่าไม่มันด้วยนี่เป็นเมนู
ถูกต้องครับ ครับ
signature ของทางร้านนะคะถ้ามาแล้วต้องลองเลยคุณผู้ชมติดใจแน่นอนค่ะมากันที่เมนูต่อไปเลย
ครับเมนูต่อไปนะฮะสลัดกุ้งย่างอะโวคาโดนะครับ นะฮะกุ้งนี่เราสดมากนะครับน้ำสลัดนะครับเป็นน้ำสลัดที่เราทำเฉพาะขึ้นมานะครับ
ว้าวอันนี้เป็น balsamic หรืออะไรเอ่ย
balsamic
ว้าวที่เราชอบมาอาหารที่นี่คือแบบดูมีความ
ต้อง
healthy อ่ะนี่โอ้ยกุ้งแน่นๆกุ้งคือแค่หั่นก็รู้เลยว่าสดใหม่แน่นอนมันแบบกรึบๆเลยเนื้อแน่นกรึบเลยนะคะ ซอส balsamic หอมมากกุ้งกรอบมากแบบกรึบกรึบกรึบคุณผู้ชมกุ้งสดและดีมากเนื้อแน่นมากกรอบเลยนะคะแล้วก็
ครับ
balsamic มันแบบเหมือนหอมเครื่องเทศหอมอโรมาสักอย่างทานด้วยกันกุ้งที่แบบสดๆนะคะแล้วก็ผักนี่แบบ healthy สุดๆเลยอร่อยมากเลยนี่ก็เป็น3เมนูอาหารนะคะของทางร้านแล้วนอกจากนั้นก็ยังมีขนมซึ่งขนมมีเยอะมากเลยที่ร้าน
เยอะครับผม
มีกี่เมนูเอ่ย
ขนมนี่เคยนับ ประมาณสักเกือบ20 เมนูนะครับเพราะว่า sourcing ที่เราได้จาก ซัพพลายเออร์ในเรื่องของเค้กนี่เราคัดสรรมานะแล้วก็จะมีลูกค้าชอบเวลาลูกค้า request ว่าอยากได้เป็นแนวนั้นแนวนี้เราก็จะไปหามาเพื่อที่จะให้ลูกค้าเนี่ยได้ทานเค้กซึ่ง มีคุณภาพดีแล้วก็อร่อยนะครับตรงความต้องการของลูกค้า เค้กที่ขายดีก็คือเราเป็นเค้กมะพร้าวนะครับแต่ว่าอันนี้จะเป็นมะพร้าวซึ่งค่อนข้าง healthy หน่อยก็คือว่ามันจะไม่หวานมากนะครับ
ดีผู้ใหญ่ชอบเลย
ชอบครับผู้ใหญ่ชอบ
แล้วด้านบนนี่คือซอสอะไรเอ่ย
จะเป็นเนื้อมะพร้าวนะฮะซอสมะพร้าวเนื้อมะพร้าว
ซอสมะพร้าวเนื้อมะพร้าว
ครับผม
อร่อยรสชาติมันนุ่มอ่ะคุณผู้ชมยังไม่หวานไป
ไม่หวานบาดลิ้นครับ
ไม่หวานไป
นะฮะ
หวานกำลังดีเลยมันนุ่มๆมีความเป็นแบบมะพร้าววานิลาวานิลานิดๆพอทานซอสกับเค้กด้วยกันนี่คือแบบ perfect เลยคุณผู้ชมลงตัวมากเลยนะคะนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเมนูที่ใครมาที่นี่ต้องมาจัดรับรองว่าต้อง love ค่ะ มาเมนูที่สอง
ครับ
เมนูนี้คือต้องบอกเลยคุณผู้ชมว่าเป็นเมนูที่หาทานยากเป็นเค้กน้ำผึ้งของรัสเซียซึ่งแหวนชอบมากซึ่งไปรัสเซียมาแล้วคือทานทุกวันแล้วมาไทยหาทานยากมากคุณผู้ชมแต่มีที่นี่นี่ขออนุญาตชิมเลยนะคะ อร่อยไม่แพ้ที่รัสเซียเลยนะคะคุณผู้ชม ตอนนี้แหวนหาที่ทานในกรุงเทพได้แล้วก็เหมือนกันเลยคือไม่หวานเกิน
ครับ
นั่นมันหวานแบบหวานน้ำผึ้งแบบว่าเป็นเหมือนมันเป็นแบบเป็นกลิ่นอบๆเป็น honey honey ทานแล้วแบบรู้สึก refreshing เหมือนตอนเช้าเราตื่นมาทาน honey toast อะไรแบบนี้นะคะ อันนี้นี่คือแบบอีกหนึ่งเมนูที่ต้องมาทาน ต้องมาที่นี่เลยเพราะหาทานยากมากจริงๆคุณผู้ชม
ตามมาด้วยอันนี้เป็น Apple Crumble ครับ
แบบรสชาติที่แบบเบาๆ นัวๆนะคะ แล้วใครที่ชอบทานแอปเปิลเนี่ย Apple Crumble ที่นี่เนี่ยรับรองว่าคุณไม่ผิดหวังแน่นอน แล้วซอสก็คือแบบไม่เลี่ยนเกินนะบางที่แบบซอสแบบ creamy แบบเป็นครีมแบบครีมพลั่กๆทานแล้วมันเลี่ยน อันนี้นี่แบบเบาๆนะคะกำลังดีเลยทานอาหารคาวๆเสร็จแล้วตบด้วยนี้นี่แบบ รส ได้ข่าวว่าเป็น best seller
ครับผมเข้าใจว่านอกจากอร่อยแล้วเวลาถ่ายรูปนะมันสวย
มัน photogenic กับคุณผู้ชมมัน very Instagrammable นอกจากหน้าตาดีแล้วมันอร่อยคือเนื้อมูสมันเบามาก
ใช่ครับจะ ไม่แน่นมาก
melt in the mouth เลยคุณผู้ชมเหมือนมันละลายบนลิ้นเลยแล้วคือชอบว่ามันไม่มันแบบบางทีเวลาทานอะไรที่เป็นมูสเป็นครีมอ่ะมันจะมีความเป็นมันเมือกๆในปาก
ใช่
อันนี้ไม่มีเลยมันเหมือนมันละลายไปเลยอร่อยมากเลยแล้วก็ไม่เปรี้ยวไปด้วยนะคะรสชาติแบบกำลังดีมากๆส่วนของขนมนะคะ
ครับ ขนมครับ
มาเครื่องดื่มกันบ้าง
ครับ เราเป็นสายสุขภาพนะครับน้ำตาลเราอย่าไปทานเยอะนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเครื่องดื่มของเราเนี่ยเราก็จะมีเป็นเครื่องดื่มซึ่งนอกจากจะเป็นน้ำตาลปกติแล้วเราก็มีน้ำตาลหญ้าหวาน นะครับซึ่งอันนี้เนี่ยเครื่องดื่มกาแฟ ที่เป็นผสมหญ้าหวาน
ดีจังเลย
น้ำตาลหญ้าหวานเข้าไปก็ดีต่อสุขภาพนะครับ
ว้าว เป็นสตีเวียนะคะที่ฮอตฮิตมากเลยตอนนี้
ครับ
คือหลายคนบอกว่าน้ำตาลเทียมน้ำตาลอะไรแบบ erythritol อะไรอย่างงี้ไม่ค่อยดี แต่สตีเวียเนี่ยคือดีต่อสุขภาพนะคะ แล้วก็ให้ความหวานทางเลือกได้ด้วย
นมนี่เป็นนม oat milk นะฮะ
อุ้ยตายแล้วรสยิ่งกว่า
ครับ ครับสำหรับเมนูนี้นะครับ
ชอบมาก ว้า
เราจะมีเป็นนมปกติเป็นนม
ว
oat milk หรือแม้ว่าน้ำตาลเป็นน้ำตาลปกติก็ได้หรือว่าจะเป็นน้ำตาลหญ้าหวานนะครับลูกค้าสามารถที่จะสั่งได้เลยว่าจะหวานปกติหวาน
เลือกได้ ก็มี
50% 25%
นี่คือ customize มากเลยนะคะ แล้วก็เป็นทางเลือกที่ดีมากๆสำหรับใครที่รักสุขภาพ เพราะว่าอันนี้นี่คือน้ำตาลก็มีน้ำตาลปกติ มีน้ำตาลหญ้าหวาน ซึ่งเป็นดิฉันได้เลือกหญ้าหวานแน่นอน แล้วก็มันไม่เฟื่อนอะบางทีหญ้าหวานบางที่ทานแล้วแบบไม่รู้เขาเอาหญ้าหวานอะไรมานะคะ มันจะแบบมันจะขมๆเฟื่อนๆนิดนึงอะแต่อันนี้นี่คือไม่เลยคุณผู้ชมเหมือนใส่น้ำเชื่อมเลยอะ
ครับ เราโคกับทางปตท.
อ๋อเหรอคะ
นะครับปตทก็จะมีบริษัทซึ่งเขาผลิตน้ำตาลหญ้าหวานนะครับเราก็เป็นหนึ่งในร้านซึ่งใช้ product ของปตทครับ
ว้าวนี่เพราะฉะนั้นการันตีคุณภาพด้วยนะคะว่าเป็นหญ้าหวานที่ดีนะคะไม่ใช่แบบหญ้าหวานอะไรก็ไม่รู้นี่เป็นหญ้าหวานจากปตทเลยทีเดียวนะคะแล้วมากันที่เมนูต่อไป
ครับ
อันนี้
เมนูนี้นะก็เป็น เมนูท็อปฮิตอีกเหมือนกันครับก็เป็น
ว้าว
ส้มจี๊ดพริกเกลือนะครับ
โอ้โหกรี๊ด
ส้มจี๊ดพริกเกลือ
อุ๊ยอันนี้สะใจมากเลยอะ
ก็จะได้ feel ว่าเป็นเหมือนผลไม้นะครับแล้วก็มีพริกเกลือโรยอยู่นะครับ
รสชาติมันรู้เลยว่าเป็นส้มจี๊ดคุณผู้ชมมันกลิ่นแบบต้องใช้แบบส้มจี๊ดเยอะมากในการคั้นแก้วนี้ที่มันจะให้แบบว่ารสชาติรสสัมผัสแล้วก็กลิ่นทุกอย่างที่มันแบบโซส้มจี๊ดมากๆแล้วมันก็จะ feel แบบเหมือนเอาไปจิ้มพริกเกลือ
ครับใช่ครับ
แต่แบบ ไม่ต้องมานั่งแกะนั่งจิ้มให้เสียจริตเลยอยู่ในแก้วแก้วเดียวค่ะทานมาแล้วคือ feel เดียวกันเป๊ะเลยนะคะ มาอันนี้แก้วสุดท้าย
อันนี้มัทฉะลาเต้
ว้าวมัทฉะลาเต้อันนี้เป็นมัทฉะต้องไป
ครับ
sourcing พิเศษมายังไงไหมเอ่ย
ก็เราเลือกเจ้าที่แบบว่าเป็นมัทฉะที่ของแท้จริงๆ
หอมเลยอ่ะทานแล้วหอมขึ้นจมูกเลยแล้วมันจะมีเป็นเม็ดๆข้างล่างคืออะไร
หอมครับ เป็นงาดำครับ
นี่นะคะมีงาดำข้างล่างด้วย งาดำกับมัทฉะมันแบบมันส่งเสริมรสชาติกันได้ดีมากมันเข้ากันดีมากแล้วก็ดีต่อสุขภาพทั้งคู่ด้วยเพราะงาดำนี่ก็สารพัดประโยชน์เลยนะคะคุณผู้ชมใครที่แบบเป็นเหมือน
ดีต่อสุขภาพครับ อืม
body and mind detox คือไม่ถึงขั้น detox แต่ว่าเรามาแล้วเรารู้สึกแบบมาที่นี่เรา relax เราได้แบบเหมือนเยียวยาตัวเองอะผ่อนคลายจิตใจแล้วก็ได้มาทานอาหารดีๆที่ดีต่อสุขภาพด้วยคือเป็นแบบ one stop ที่แบบ refreshing เลยออกไปนี่คือแบบ mind body คือแบบ rejuvenate เลยทันทีเลยนะคะงั้นสุดท้ายนี้อยากจะให้คุณเหลิมฝากร้าน Plantnery Green Cafe กับคุณผู้ชมสักเล็กน้อยได้ไหมคะ
ครับก็ขอฝากร้าน Plantnery Green Cafe ไว้นะครับร้านเราเปิดมาได้2ปีแล้วช่วงแรกต้นไม้อาจจะยังไม่ค่อยเติบโตสวยงามมากนักแต่ตอนนี้เนี่ยผ่านมา2ฤดูฝนแล้วต้นไม้ก็เจริญเติบโตได้สวยเป็นธรรมชาติอาหารของพวกเรานี่ก็เป็นอาหารซึ่งเราได้คัดเลือกแล้วว่าดีต่อสุขภาพสำหรับลูกค้าทุกเพศทุกวัยนะครับเปิดตั้งแต่ 8 โมงเช้าจนถึง 2 ทุ่มทุกวันนะครับไม่มีวันหยุด
วันนี้ต้องขอขอบคุณคุณเหลิมมากๆเลยนะคะและวันนี้ก็หมดเวลาของรายการว้าวแหวนแหวนแล้วนะคะสามารถพบกันใหม่ได้ทุกวันอังคารเวลา
ครับ
14:10 น.ทางช่องอมรินทร์ทีวี HD ช่อง 34 วันนี้แหวนและคุณเหลิมต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
Amarin Tiwi.